นายฟังฉันนะ บีบให้ทั่วห้องไปเลย โอเคไหม เฮ้ยมันจะดีเหรอ ต้องดีอยู่แล้ว เมลี่จะไม่สลบเหรอ เอาเลยจัดการเลย ขอโทษน้องชาย พร้อมแล้ว จัดไป เอลี่ต้องโวยวายแน่ ขี้จะชัดเลย แน่นอนว่ามันจะต้องมีกลิ่นใช่ไหมล่ะ นี่ไง น้ำหอมกลิ่นอึ โอ้เหม็นมากเลย บีบเข้าไป โคตรขมคอ ป๊อปปี้เอ้ยฝากด้วยนะ ไปแล้วนะ ไม่อยู่แล้ว
อาจจะประจักมันส่งเสียงดังอะไร เฮ้ยประคำป๊อปปี้หนูมาปลุกพ่อเหรอลูก แบ่งข้าวให้พ่อด้วยนะลูกนะเฮ้ย รู้สึกว่ากลิ่นมันแปลกๆอย่าบอกนะว่ามึงตด แกตดไม่เป็นไรหรอกเอาไปจะ กูว่าไม่ใช่ตดแล้วล่ะไอ้ป๊อปปี้ตูดมึงรั่วใช่ไหมมันไม่น่าจะเป็นขี้ใครแน่นอน มึงไปกินส้มตำมาหรือไง นี่มึงขี้ใช่ไหมกูว่าไม่ใช่ละ มึงเอารถดูดซ่วมมา เทใส่ห้องกูหรือไงวะ คืนนี้กูนอนหลับเห็นขี้แน่นอน กูไม่รู้ว่าทำไมมึงต้องมาขี้ในห้องกูนะเนี่ย มึง เตรียมแขนกูหมดเลยนี่มันคงเป็นงานศิลปะสินะมึงไปเรียนมาจากไหนวะเรียนกับหมาหน้าซอยใช่ไหมฮะตูดมึงรั่วละฟังนะป๊อปปี้ฟังมึงอะหมาเมซอนไอ้เป็นมันบอกมึงใช่ไหมมึงบอกหมามาขี้ขนาดนี้มึงไม่เอาเสือดำมาเลยล่ะ ขี้เสลียงเป็นระเบียบเชียว ว้ากูของแท้แน่นอนจมูกกู confirm ได้ แล้วใครมันจะทำความสะอาดถ้าไม่ใช่กู พูดแล้วกูเสียใจเสียใจที่มีหมาแบบมึงอะยิ่งพูดกูยิ่งเหม็นกูอยากจะร้องไห้ จริงๆกูชอบมึงนะไอ้ป๊อปปี้แต่นี่กูเกลียดมึงละลาก่อนไปตามยถากรรม มึงไม่เข้าห้องน้ำเลยไปเอาละต่อไปกูก็ต้องทำความสะอาด เฮ้ยไอ้เวรตื่นเช้ามาแทนที่กูจะได้กินข้าวกูต้องมาขัดขี้หมาอยู่ตรงนี้แล้วมันจะออกไปเนี่ย แกล้งอะไรไม่แกล้งเอาขี้หมามาใส่ห้องกูมึงนี่เยี่ยมยอดจริงๆพูดมาแล้วมันหัวร้อนกูไม่ทำแม่งละกูจะปล่อยมันแห้งไว้อย่างนี้ละคืนนี้กูก็จะฝันพรุ่งนี้กูก็ถูกหวยกูจะหนีไปอยู่ดาวอังคารและชาตินี้กูไม่ขอพบมึงอีกแล้วไอ้เหี้ยมึงก็ถูไปเช็ดผ้าห่มกูแน่นะสุดยอดไปเลยว่าเพื่อนกูไม่นอนแม่งละเฮ้ย เย่กูโคตรมีความสุขกับสิ่งที่มึงทำเลยรักมึงตายห่าแล้วก็รักสุดๆไปเลยขอบคุณขี้ที่ทำให้กูสดชื่นในขนาดนี้เราต้องทำใจยอมรับมัน มันหอมไม่มีทางเหม็นสูดมันเข้าไปให้ลึกถึงปอดคิดสิว่ามันกรอบอร่อยกรอบเหี้ยละล่ะ กูจะต้องทำอะไรสักอย่าง กูทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย ขี้หมาขี้หมามันออกไปจากบ้านกูดิวะแกก็ได้มาทำความสะอาดนะกูเถอะกูเหม็นขี้จะ วะกูเพิ่งเคยเห็นขี้ไก่ขนาดนี้มันโคตร Amazing เลย เย่ดีใจยิ่งกว่าถูกหวยอีกจะบอกฮะเตียงกูก็หักกูไปซื้อใหม่ก็ได้ เกือบฟาดขาตัวเองแล้วกูจะทำยังไงกับมันดีเนี่ย กูเป็นผู้ชายธรรมดาที่ไม่เคยแตะต้องขี้มาก่อนนอกจากขี้ตัวเองเท่านั้นเพราะถ้ากูไม่แตะต้องมันติดตูดแน่ติดยันรูขมขนโคตรน่ารักเลยขี้หมาน่ะเอาจริงๆนะก็ชอบอยู่นี่ถ้าเป็นอย่างอื่นนะก็จะไม่ว่ามึงเลยนะปลากางเกงในกระเทยมือสองหรือมึงจะเอาอะไรมาก็ได้แต่ขออย่าเป็นขี้เข้าใจไหม ถ้ามึงชอบขี้ขนาดนั้นมึงก็มาเทียนกาวที่มึงเคยใช้ไปเลยกูจะได้ทรมานยิ่งขึ้น ทั้งเจ็บใจแล้วก็ทั้งเหม็นด้วยสดชื่นมากๆขอบคุณ และก็ขอให้มึงได้แต่งงานกับขี้หมามีความสุขมากแล้วกันเอาละการอวยพรของกูมันจบสิ้นแล้วเบน เฮ้ยว่าจะเหม็นยังไม่พอมึงเลื่อนด้วยขอบคุณพระเจ้าที่สร้างขี้หมามาสร้างมาทำไมก็ไม่รู้ กูจะเอาที่นอนแม่งนี่ละชัดแล้วกูจะนอนยังไงมึงคิดว่าที่นอนมันแห้งง่ายหรือไงวะแห้งยากกว่าดากกระเทยอีกแล้วไปจับยัดเข้าไมโครเวฟแม่ง นี่คือของขวัญ เอาละเบนมาถึงเวลาที่กูจะต้องมาเคลียร์กับมึงละหมามึงขี้แตก
มันท้องเสียมั้งเอเลียส
ใช่มันท้องเสียแล้วก็ท้องเสียมากตูดมันรั่ว รั่วมาถึงตัวกูเนี่ยแหละ มึงเป็นคนบงการ
โอ้เอเลียสนายขี้เล่นตัวเองหรือเปล่า
แน่นอนกูขี้แล้วตัวเองแต่มันขี้หมาต่างหากแล้วหอมจนกูไม่ใช้น้ำหอมแล้วนะหมามึงตูดรั่วมึงก็ไปซ่อมหน่อยดิวะอย่าปล่อยมันมาขี้ใส่ห้องกู มึงไม่เคยรับผิดชอบมึงเอามันไปแลกกระมังเลยนะ
เอเลียสเสียงดังหน้าปิดประตูก่อน
เออก็ได้
ปิดประตูก่อนเอเลียส
เอาละทีนี้ไอ้เบนหรือว่ามึงเป็นคนทำพวกมึงนี่รวมหัวเป็นแก๊งเลยนะกูจะต่อยลูกน้องมึงทุกคนเลยดีนะที่มันขี้ใส่หัวนมกู ถ้ามันขี้ใส่หัวนมกูแล้วก็หัวนมกูก็จะหมดความเซ็กซี่เข้าใจไหม กูไม่คุยกับพวกมึงแล้วว่าจะมันจะเมื่อสวยซ้ำสวยสวนไอ้เวน
เอเลียส
มันต้องมาเรียกชื่อกู
ขอโทษน้องชาย
กูละเกียดคำนี้ที่สุดเลยว่ามันจะ กูจะจุดประทัดโยนใส่มึงเดี๋ยวนี้แหละลืมไปไม่มีไฟแช็ก